หลายคนอาจเคยได้ยินประโยคที่ว่า ชีวิตมีขึ้นมีลง แล้วถ้าใครที่เชื่อตามประโยคนี้ เขาก็จะดึงดูดชีวิตที่มีขึ้นมีลงนั้นให้เกิดขึ้นจริง หรือก็คือความเชื่อของคนคนนั้นสร้างให้ชีวิตของคนคนนั้นเป็นไปตามที่เขาเชื่อนั่นเอง เมื่อหลายปีก่อนฉันก็เคยเชื่อว่าชีวิตมีขึ้นมีลง แล้วชีวิตของฉันก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ แต่หลังจากที่ฉันได้เรียนรู้ว่ายังมีคนอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งเป็นจำนวนที่ไม่มากนัก พวกเขาเหล่านั้นอยู่เหนือข้อจำกัด หรืออยู่เหนือประโยคความเชื่อที่ว่าชีวิตมีขึ้นมีลง แต่พวกเขาเหล่านั้นสร้างชีวิตของตัวเองให้เป็นชีวิตที่ขาขึ้นตลอด พวกเขาใช้โลกภายในของตัวเองสร้างชีวิตแบบนั้นขึ้นมาเองค่ะ และความเชื่อนั้นก็ส่งเสริมสนับสนุนให้เจ้าของความคิดความเชื่อนั้น ทำให้ชีวิตของตนเป็นไปในแบบที่ตนเองเชื่อ เมื่อพวกเขาเชื่อว่าชีวิตมีแต่ขาขึ้นตลอด ไม่ว่าเจอกับเรื่องอะไรเหตุการณ์อะไรสถานการณ์อะไร พวกเขาก็จะให้ความหมายมันให้เป็นไปในเชิงบวก ให้เป็นไปในเชิงที่ให้ประโยชน์ให้ผลดีกับชีวิตของพวกเขาได้